สวนขึ้นมาถอยตั้งหลักถอยตั้งหลักลากไปลากไปลากเก็บไปที่ลำตัวลูบไหลเบาๆเด้งไปที่กลางหลังลากหางแตะหลังต่อยหลังลากต่อยขาแตะโหกันเฉยจับขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งตอนนี้นะนิ่งเข้าไว้นิ่งเข้าไว้แต่อย่าประมาทตาต้องดีตาต้องไว หลบกันให้ทันระวังอาจจะแพ้งูลูกกระตาดังจมูกหน้าผากถ้าพลาดก็จบชีวิตทันทีเพราะการรักษาพยาบาลเบื้องต้นจะเป็นไปได้ง่ายลากสากิดเบาๆแตะหลังชกพ่อหมดยกลงไป แม่ จบลงในท่าที่สวยงามนะคะ ก็ผ่านไปได้ดีสำหรับมิสเตอร์ทองคำลูกทองชัย และต่อไปจะเป็นหน้าที่ของนักแสดงรุ่นจิ๋วตอนนี้นั่งรอเรียบร้อยแล้วไม้น้อยศิษย์ย่าหมอแต่ก่อนที่เราจะชมไวยจิ๋วก็ขอคั่นเวลาให้เจ้าหน้าที่อุ้มขันเดินไป นะคะเราจะขอแรงน้ำใจสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานสองมือล้วงกระเป๋าหยิบยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยอันซอยกันบริจาคด้วยค่ะเด้อเลยตวนศาสตร์ผู้คนอุ้มขันไปนะช่วยกันนะคะคนละเล็กคนละหน่อยนะคนละร้อยสองร้อยซ่าได้เป่าไปยังดวงเด้อนี่แม่ทั้งนี่ไรก็รอแม่เอาอยากอายผู้เพิ่นจกเด้อพี่น้องเด้อนะคะนั่งอยู่ใกล้ๆกันกระจกให้เพิ่นแน่เลยตนศาสตร์บ่ได้ซื้อบัตรจักคนดอกมานั่งเบิ่งอยู่นี่เลยตนศาสตร์ผู้เบาแน่ว่าซั่นว่าเลยตนศาสตร์ผู้เล่นแน่ว่าซั่นนะพ่อได้ค่าน้ำมันในน้ำมันก็แพงแพงนะคะพี่น้องเฮาก็อย่าแรงน้ำใจคันบ่แรงน้ำใจโอกาสหน้าปีหน้าก็มาคือเก่าละคันบ่มีโควิดขึ้นมาอีกนะคะช่วงนี้ก็สถานการณ์นะคะก็ดีแล้วหลายๆพื้นที่นะก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะและตวนสัตว์ผู้เพิ่นเสี่ยงตายเหรียญให้เบิ้งแบ่งลอยเก่าๆยังสิกะอันยะยัดใส่กระเป๋าไว้มันสิขึ้นล่านะมาให้การสนับสนุนกับผู้บันงูจงอางใดนะคะคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยสองร้อยแบ่งรอยเก่าๆแบ่งไม่ไม่เหรียญยุ่งมันก็เก็บไปไว้ทยอดตู้บนเติมถ้าลังตู้มันบ่เอาได้แบ่งไม่ไม่มันเอาแต่เหรียญว่าซั่นว่าแต่ว่าบันงูนี่เอาเบิดละนะแบ่งเก่าๆเก่าแบ่งไม่ไม่เก่านะคะเอาย้อนลงไปกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะทุกรอบการแสดงก็ขึ้นอยู่กับแรงน้ำใจตอนนี้นักแสดงรุ่นจิ๋วนางทาแล้วหาสกอนเด้อลูกหลานเด้อเพิ่นย้ายเพิ่นไปอุ้มขันอยู่เป็นตะไดบ่บุเงินค่าน้ำมันกระไดนะคะทั้งนี้ก็เสยเสยได้ทายไงคือหยังนี่อันเจ้าหน้าที่อุ้มขันไปในเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวจะสิก้มหยังกระดอกกระเดียสังคมก้มหน้าว่าซะดาเงยหน้าเบิ่งเจ้าหน้าที่เด้อพี่น้องเด้อเงยหน้าเบิ่งเจ้าหน้าที่ของเฮาเนี่ยแต่ได้ตนคือหยังพุ่นน่ะยังหันโคโยโคโยอยู่กับมาอดตะลับครับตอนนอนลูกก็ให้น้ำกลนแต่ว่าก็ว่าฟังดอกอยากมาว่าซะดาเอ้า เบาๆไหลยายห้างดอกนักแสดงข่อยกระทาเรียบร้อยแล้วได้บ่ได้กระโซ่คือเก่าละไม่น้อยกับน้องเบียมคนละมุมคนละฟังมวยมันคู่สุดท้ายรอบนี้5คู่โหดๆ5คู่มันๆมอบให้กับคนไหนที่ยังไม่ลุกออกจากที่เสียงปีมวยมาตัวเล็ก9 ขวบไม่น้อยสิทธิ์ย่าหมอไอ้นั่นเม็ดขึ้นมาจากน้อยเม็ดซ้ำนี่ละซ้ำเม็ดทั่วเม็ดง่านี่ละ15 ขวบพะนาวาไข่เงือดไหลเป็นเด็กกำพร้าแต่เป็นหยังก็น้อยแค่15 ปีนะแม่ก็พอแยกทางกันพี่น้องแม่บ่เอา นะเอาไว้ให้พ่อเลี้ยง พ่อบ่มีนมให้กินกันเลยน้อย รอบนี้คู่ต่อสู้เป็นงูเห่า สาวอาเห่าแค่อาแซ่หางมา อรสาจอมารยา ระวังเบียร์ โอ้ เฮ้ย โอ้ย ไอ้นี่แหม คือจวบเอา ระวังไหม อย่าให้โดน ระวังอย่าให้พลาด เลือดสาดได้เหมือนกัน ตบหัวเบาๆ โอ้ กัดนั้นเอาจริง ไอ้หนุ่มน้อยวัย 15 ขวบ หนุ่มน้อยวัย 9 ขวบ เล็กแต่ตัวหัวใจเกินร้อย อย่าประมาท ถ้าสับก็เลือดสาด The boy show jumping snake ระวังช็อก Python, this is copper snake under poison and coconut snake อย่าให้โดน ลากไป ลากไป ชอกมา หน้าขา วันนี้ไม่มีค่าตัว สลึงเดียวบาทเดียวไม่จ้าง ผู้ผลิตจกจักเทียกับจกไปได้จากอายเพิ่น อ้าว ระวัง กัดไปแล้วที่แขน ว่ายังไงลูก เลือดสาดหรือเปล่า แต่หลัง ลากหาง ชอกมา ไม่ถอย บีมคุกเข่า ตบหัว ลากหาง ชอกมา หัวไหล่ ยอดอก โหด ลาก ลาก ลากมา จับคู่กัดมาลูก มันสิใหญ่ หันหลังหากัน นับหนึ่ง นับสอง ย้อนไป นั่นละ เออ สุดยอดนะคะ ผู้เจ้าเหยียบโปรตีนกันบ่ บางหัน คันตีนบ่ฮ้องก็สิไคอยู่เนาะ คันตีนฮ้องก็สิปวดอยู่ดอก เอานักแสดงไม่มีค่าตัว เอาขันให้ลูกแน่ เอาขันให้น้องแน่นะคะ วันนี้มาหาทุนการศึกษานะคะ ขอแรงน้ำใจจากพี่น้อง ย่างคนละฝั่ง ย่างคนละฝั่ง แหงนหน้าขึ้นทางเทิง ปังฝั่งนี้เขาเจ้าก็ได้ให้จักเทื่ออยู่ ปรากฏว่าหวานะคะ อันนั้นเนี่ย เอา ฮะ สแกนติ โอ้ย สแกนจักบาท อย่าว่าบาทหนึ่งเด้อ ข่อยบ่สแกนเด้อ ข่อยสิคร้านไปกด เอ้ย เป็นหยังจังบ่พกเงินสดในเดี๋ยวนี้ สแกนหลายปานใด เนี่ย ทำท่าซื่อ เว้าซื่อๆ ได้ สันพ่อเสี่ยวอีหลี โอ้ย เนี่ย ห้าเทียเขาเจ้ามาขายช้างตัวละสลึงกับบ่ได้นำหมู่ตัวนี้ เอาให้การสนับสนุนได้เลยนะคะ บ่มีก็บ่เป็นหยังดอก เว้าซื่อๆ ดอก ห้าเทียได้ ฮักดอกก็จังหยอกเจ้าเล่นซื่อๆ ดอก ให้การสนับสนุนได้เลย เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เด็กฉลาดชาติก็เจริญ ขอบคุณมากๆ สำหรับพี่น้องทุกคนที่ไม่แล้งน้ำใจ ให้การสนับสนุนหมู่บ้านงูจงอาง พร้อมกับรางวัลน้ำใจที่มีให้น้องไม้กับน้องบีมนะคะ พุ่นน่ะ ผู้เพิ่นสิให้เพิ่นกับควักไวๆ โลดดอกนะคะ อันเพิ่นก็ควักหลังไวๆ โลด ผู้บ่ให้ก็สายผู้เด้ สแกนก็สแกน โอ้ เขาอยากสแกนนั่นน่ะ เอา สำหรับรอบนี้เราก็จะพักเวทีการแสดงไว้นะ หรือว่าคนไหนอยากจะสัมผัสจับงู นักแสดงข่อยว่ามันเป็นเต้นเด้าหน้าฮ้านกับแซกชุมแพละติ โอ้ บ่คือหรอก พุ่นแซกชุมแพเต้นพุ่น เอาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเบรกนะคะ เวทีการแสดงไว้นะ หรือว่าคนไหนอยากจะสัมผัสจับงู เหลียวเบิ่งแล้วเป็นตะคือบ่บุ นะ คือทรงสีย่อยๆ ย่อยๆ ย่อยๆ นี้ มาทำแม่ ดาวติ๊งต้องแม่ จะไปเต้นเด้าตั้งแต่ให้แซกชุมแพ แต่ไปเอาจอมพญางูออก ให้พี่น้องเพิ่นจับแน่ เจ้าเพิ่นอยากลูบอยากสัมผัสนะคะ สู้ตายสิ แน่นอนผู้ใดเพิ่นเขาเจ้าไทย เด้ เด้สิลงดาวติ๊กต็อกอีกเด้ สองคน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ก็จะ